สวัสดีค่ะ ช่องออมแอมยูโร แยกข้าวหลาม Official นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันมาชมบรรยากาศ มาชมบรรยากาศธรรมชาติจ้า เส้นทางที่ไปขายของ มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยๆมาฝากอีกแล้ว อ่า ฝนตกค่ะน้ำท่วม เอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก สดชื่นค่ะ สดชื่น อ่า เขาเพิ่นสูงสูงทางนี่ งามทั้งสูงทั้งงาม ต้นบักโกใหญ่ค่ะบักโก มื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะ อากาศ ก็ดีอีกแล้วมื้อนี้ แดดบ่มีเลย เบิ่งบ้าน บ้านทรง ทรงสไตล์ใดก็บ่รู้ แต่ว่าสวยของเพิ่นอยู่เดะค่ะเนี่ย บ้านสไตล์นี่สวยสวย นำบ้านนอกบ้านนาเรา ของกินอยู่นำรั้วเบิดซุอย่างเลยค่ะ ย่างออกไปในทุ่งในท่าก็มีแนวอยู่แนวกินล่ะค่ะ นำบ้าน บ้านนอกเราเนาะ ของกินเยอะแยะ โอ้ ข้าวเพิ่นแหม ทุ่งนี้แหม มางามแท้ ป๊าด บ่มีหญ้าเลย สะออนข้าวเพิ่นเดะ เดี๋ยวมื้อนี้หม้องใดเพิ่นก็เจริญไปเบิดล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดบ้านออกมาอยู่ธรรมชาติ เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายเพิ่นมาหาปลา เพิ่นมา น้ำมันไหล โอ้ย